สวัสดีครับเชฟเคนครับผมวันนี้เรามาเจอกันอีกเช่นเคยครับกับรายการ TastyThursday ครับวันนี้เนี่ยแขกสำคัญของเราพบกับเชฟซีตรองครับผม
เตรียมของขวัญให้ผมเหรอครับ
อ๋อไม่ใช่อันนี้เป็นกล่องแห่งความลับนะฮะ
อ๋อ Mystery Box
เราจะ มี ingredient ingredient สำคัญอยู่ข้างในนะไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเปิดกันเลยดีกว่าอ่าโอเคหนึ่งสองสามปึ๊บ
ได้เลยครับผมชอบมากเลย
โหนี่เรามีตัวผลิตภัณฑ์สามเกลอพร้อมใช้ตราคนอซึ่งเราจะต้องนำมาเป็นส่วนผสมสำคัญของอาหารในวันนี้ยังไม่หมดเท่านั้นครับเชฟเรามีการ์ดนะฮะเป็นโจทย์ของเราในวันนี้เอ้ย
เอ้ย
อะไรเนี่ย
เอ้ยผมได้ของว่างของว่างครับของว่าง
ของเชฟอะไรครับ โอเคเมนูไทยเลยครับเมนูไทยวันนี้นะครับยำทูน่ากับมังคุด
ของผมเป็นของว่างนะครับวันนี้ก็เลยต้องใช้เผือก
ใช้เผือก
ทำเป็นเมนูค้างคาวเผือกครับผม
ด้วยความที่ปีนี้เนี่ยมีเทรนด์อาหารถึงสี่เทรนด์วันนี้ยำทูน่ากับมังคุดเนี่ยก็จะเป็นเทรนด์หนึ่งนะในสี่เทรนด์ซึ่งเราเรียกว่า Diner Design เกี่ยวกับอาหารเพื่อสุขภาพอย่างของว่างวันนี้นะครับค้างคาวเผือกเนี่ยผมคิดว่าน่าจะอยู่ในเทรนด์เกี่ยวกับอาหาร traditional นะครับผมแล้วก็เอามาปรับเปลี่ยนให้แบบว่ามีความทันสมัยยิ่งขึ้นหรือเปล่าครับผม
นี้ผมต้องทำให้ค้างคาวให้มันดูแบบว่ามีความสมัยใหม่มากขึ้นใช่ไหมครับ
อ่าต้องติดปีกหรือเปล่ายังไม่รู้นะครับเดี๋ยวเริ่มที่ผมก่อนนะครับเชฟ
ได้เลย
นะครับเดี๋ยวขอให้เชฟมาเป็นลูกคู่หน่อยเดี๋ยวเราจะมาดูการหมักปลาครับเชฟง่ายๆเลยนะฮะเรามีนี่พระเอกของเรานะครับสามเกลือพร้อมใช้นะครับตราคนอนะง่ายๆเพียงแค่ตัดซองนะครับ
ตัดซองง่ายไหมครับ
โอ้โหง่ายแน่ครับเชฟนะฮะ
แต่ตัดใจผมยากมากเลยครับ
โอ้โห สะเทือนใจ <laughs> โอเคนี่ก็จะเป็นซอสผัดนะครับผม ผมโอเคครับเราหมักเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราพักไว้สักยี่สิบนาทีโอเค
เราต้องดีดนี้แบบนี้ครับยี่สิบนาทีแล้ว
อ่า
ทุกอย่างอยู่เหมือนเดิม <laughs> ใช้ไฟแรงไหมครับ
อ่าแรงครับแต่ว่าอุณหภูมิที่เหมาะสมน่าจะประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบองศานะประมาณนี้ก็จะทำให้ปลาเนี่ยสุกเท่ากันทีนี้เราใช้วิธีการเซียเซียให้ครบทุกด้าน
เสียนี่อยู่หลังสิทธิ์ไหมฮะ
อ๋อใกล้เลยนะครับผมประมาณไม่ถึงนาทีนะครับประมาณสี่สิบวิก็จะพยายามจะไม่พลิกเขาเยอะนะครับ
อ๋อเราต้องกลับให้ครบด้านข้างด้วย
ใช่ครับก็จะประมาณนี้เดี๋ยวเรามาพักไว้ก่อนเรามาทำน้ำยำครับผมจะเป็นน้ำยำสไตล์น้ำข้นส่วนผสมของเราก็จะมีพริกขี้หนูนะครับ
อ่า อ่านี่ผมเตรียมหยิบมังมังคุดใส่ไปทั้งลูกแล้วเมื่อกี้
นะอ่าพริกขี้หนู อ๋อนะกินไม่ได้แน่นอนครับผม
<laughs> ดีนะเชฟบอกทัน หมดเลยไหมครับ
หมดเลยครับผมหมดเลยนะครับผมนะฮะกระเทียม
อ่าชอบเผ็ดชอบชอบแซ่บชอบแซ่บ
ตัวผงมะนาวตราคานอครับเชฟสามารถที่จะใช้แทนมะนาวสดได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเพราะว่าเขามีส่วนผสมของมะนาวแป้นสดแท้ๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์
จริงๆผมใช้อยู่นะครับเวลาเราใช้แบบยิ่งเวลาออกนอกสถานที่เนี่ยมันโอ้โหสบายมากเพราะว่าเราแบบไม่ต้องแบบขนมะนาวไปเป็นลังเนาะอ่าจริง
อ่าโอเค เราไป คั้นนะโอ้โหมันลำบากลำบนนะกับชีวิตนะครับเราใช้นี่มีตัวเลือกนะฮะเป็นผงมะนาวตราคนอตัวพระเอกอีกตัวก็คือเป็นซอสมะขามเข้มข้นตราคนอนะผงปรุงครบรสรสไก่ตราคนออร่อยชัวร์สุดท้ายจะเป็นน้ำตาลทรายครับผมนี่เราก็จะมาปั่นนะครับผม
ง่ายสุดๆ ใส่มังคุดไหมครับ
อ๋ออย่าเพิ่งใส่ครับใจเย็นๆโอ้เชฟนี่ใจร้อนนะโอเคได้แล้วครับเชฟเนาะเดี๋ยวเรามาดูสิเป็นไงครับ
ขอดมกลิ่นเลยนะครับ อืม หรือกลิ่นมะนาว
โอ้โห
กลิ่นมะนาวกับพริกคือแบบว่า
สุดเลยความแซ่บ
อืมคือเมื่อกี้ที่เราใส่ของสดมันมีแค่พวกพริกกระเทียมอะไรพวกนี้นะแต่ว่า
อืม
กลิ่นที่ออกมาเป็นกลิ่นมะนาวมันแบบ
มะนาวตีขึ้นมาเลยนะครับมะนาวสด
มะนาว ใช่มะนาวแบบว่าไม่ใช่มะนาวธรรมดานะมะนาว เมื่อกี้ชิมน้ำใสไปชิมน้ำข้นอีกสักทีได้ไหม
เห็นไหม อ่าน้ำข้นนะครับเอาทุกนะเอาทุกน้ำนะครับไม่พลาดนะครับโอเคเป็นไงครับ
ตลกบริโภคครับ อืมอร่อยครับ
เราก็ได้เป็นน้ำยำน้ำข้นที่จะเอาไปทำเป็นยำทูน่ากับมังคุดแล้วนะ ราดลงไปอู้สีสวยมากเลยนะครับผม
มังคุดเหรอครับ
อ่านั่นแหละครับผมน้ำยำผมเชฟนะฮะโอเค เรียบร้อยแล้วครับกับตัวยำทูน่ากับมังคุดนะครับผม
ตอนนี้ถึงเวลาผมโชว์ฝีมือบ้างนะครับเชฟเคน
อ๋อยินดีเลยครับครับผม
อ่าอันดับแรกเปิดไฟยังไงนะครับ
แช่ไว้แป๊บหนึ่งครับ
แช่แว็บเหรอครับแช่แวบแวบแวบแช่แวบ
แช่ฮะสักหนึ่งอ่า
ขั้นตอนแรกเราจะทำไส้กันนะครับผม
ทำไส้ค้างคาวเผือก
ค้างคาวเผือก พอน้ำมันเราเริ่มได้นะครับสิ่งที่เราจะใส่ไปก็คือเนื้อกุ้งนะครับเราใช้เนื้อกุ้งขาวเอามาสับนะครับผม
โอเค อ้าว
ปกติพวกไส้กุ้งที่เราเห็นทุกวันเนี่ยเขาจะไม่ค่อยใส่กุ้งนะครับผมเขาจะใส่เป็น
โอเคแล้วก็ใส่อะไรครับ
ใส่เป็นกุ้งแห้งครับผม
ใส่เป็นกุ้งแห้งโอ้โห
สิ่งที่เราต้องใส่ตอนนี้เลยนะครับก่อนที่มันจะสุกก็คือนี่เลยครับ
อ่าพระเอกของเรานะครับสามเกลอพร้อมใช้ตราคนอครับผมนะครับ
ต้องบอกว่าสุดยอดจริงๆเพราะว่าเราไม่ต้องมานั่งโขลกนั่งตำกลิ่นเขาเนี่ยมันค่อนข้างแบบว่าหอมแล้วก็ต้องบอกว่าใช้แบบไม่เปลืองเนาะพอมันได้ประมาณนี้นะครับเราก็จะเริ่มปรุงด้วยตัวของมันกุ้งนะครับ
อ่านะ อืม ครับ มะพร้าวขูด
มะพร้าวขูดขาวนะครับ
เอามะพร้าวนี่ต้องเป็นมะพร้าวแก่มะพร้าวอ่อนอย่างเงี้ยครับหรือว่ามะพร้าวทึนทึกเลย
มะพร้าวสองชั้นมันจะเป็นมะพร้าวที่เราชอบเอามาขูดทำขนม
อ่า
มันจะไม่ถึงกับเป็นทึนทึกมากแต่ว่ามันก็
อ๋อ
มันก็จะกำลังพอดีที่แบบจะเอามาขูดขาวเพื่อทำขนมได้
โอเคจะแก่ก็ไม่แก่จะอ่อนก็ไม่อ่อน
ใช่ แต่ต้องบอกว่าไส้เนี่ยต้องรสจัดหน่อยนะครับเพราะว่า
อ่า
ถ้ารสไม่จัดเนี่ยมันก็จะแบบเวลาทานแล้วจะรู้สึกว่าเหมือนเราให้ไส้น้อยอ่ะ อันนี้เราก็ต้องกวนไปเรื่อยๆจนมันจะรู้สึกว่างวดขึ้นแล้วก็เข้าเข้าเนื้อนะครับมะพร้าวก็จะใสใช้เวลาไม่นานครับประมาณสามปีเราก็จะเผาเสร็จ
อืม เข้าเนื้อนะครับ สามปีโอเคนะฮะอยากย้ายขึ้นพอดีนะครับผม
เราทำไงครับตอนนี้เราทำไงครับปิ้งปิ้งมาแล้วโอ้
โอ้ โห มาเลยนะครับ ตกใจมากเลยนะฮะ
นี่แหละนะวงการบันเทิง
<laughs> โอเคนะครับผม
ไส้นะครับเวลาได้ที่แล้วเนี่ยมันจะเป็นจับตัวเป็นก้อนนะขอมือจับไปดูนี่มันจะเป็นแบบนี้
อืม อ๋อก็ปั้นได้นะ
มันก็จะปั้นง่ายเราก็จะมาทำนะครับตัวเผือกตัวเผือกเนี่ยผมก็จะไปนึ่งนะครับนึ่งออกมาแล้วก็มายีให้มันเป็นแบบเนื้อลุยลุยซุยซุยนะครับผสมกะทินิดหน่อยนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาขยำตัวตัวเผือกที่เขาเอาไว้หุ้มค้างคาวกันใกล้จะเห็นค้างคาวเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับ
โอ้ ตัวเผือกอ่าฮะ อ่าโอเค ครับ ครับ
เราจะนวดให้มันดูว่าอ่ามันเริ่มเป็นก้อนไม่ติดมือแล้วก็จะแบบเราก็จะเลิกใส่แป้งนะครับผมเราจะใส่ไปเรื่อยๆ
โอเค ได้
ใส่ทีละน้อยนะครับอย่าใส่ทีละเยอะเนี่ยสังเกตว่ามันจะเริ่มไม่ติดกับโบแล้วใช่ไหมครับอืมเนี่ย
โอเค อืมก็ทยอยใส่ไปทีละนิดนะครับเนี่ยโห
ใช่ จริงๆเราจะต้องพักไว้สักครู่นะครับให้ตัวแป้งข้าวเจ้าเนี่ยมันอิ่มตัวกับตัวความชื้นกะทิในเผือกนะครับผม
อ่าต้องผัก โอ้โห
แล้วเราก็จะมาทำเหมือนเดิมก็คือหนึ่ง สอง สาม ติ้งอ่าเผือกเราก็พักได้ที
ปิ้ง โอเคมาแล้วโอ้โห
่
เนียนมากเลยเชฟ
เราเอาปั้นไส้ก่อนได้นะครับปั้นไส้เป็นก้อนกลมๆทิ้งไว้ก่อนนะครับ
ยังไงก่อนครับผม อ่าปั้นไส้เป็นก้อนก่อนนะครับ
เห็นไหมครับว่าไส้ที่มันมันพอดีแล้วเนี่ย
อือฮึ
มันก็จะเป็นก้อนแบบนี้ให้เราปั้นได้เนี่ย
ครับผม
จะเข้าสู่ชั่วโมงศิลปะแล้วนะครับผมมา
โอเคนะปั้นดินน้ำมันนะครับก็ไม่ใช่นะครับผม
อันนี้คล้ายๆอยู่นะครับ
โอเคขนาดไหนดีครับตัวไอ้แป้งค้างคาวเผือก
จริงๆแล้ว ประมาณสองเท่า
โอเคนะครับ
ของตัวไส้นะครับ
อย่างนี้จะพอได้ไหมครับ
ได้ครับได้ครับเชฟ
โอเคนะครับผม
พับเป็นสามเหลี่ยมนี่แบบนี้ครับนี่แบบนี้
พับเป็นสามเหลี่ยม โอ้สามเหลี่ยม
แล้วก็ดันไส้ลงไปหน่อยนี่แหละครับค้างคาวของเราเราก็จะจับจีบเอามือจับบีบให้แน่นนะครับ เราจะไม่เอาคล้ำมา
อ่าโอเค
แล้วก็หลังจากนี้นะครับเราก็จะมาทำน้ำอาจาดจริงๆน้ำอาจาดผมมีเทคนิคด้วยนะครับ
อ่า เทคนิคยังไงครับเชฟ
วันนี้ใครที่กำลังดูอยู่จดไว้เลยนะครับเพราะว่าน้ำอาจาดเนี้ยไม่ได้มีทั่วไปและรับรองว่าถ้าเอาไปทำทำทานให้คนอื่นทานให้คนที่รักทานหรือว่าเอาไปทำขายเรารับรองว่าทุกคนติดใจแน่นอนเราจะเอาข่านะครับ
อ่า จดเลย อือฮึ อ่า โอเค
ลงไปใน
โอ้นี่
ในหม้อเราก่อนนะครับ
สูตรเขาแบบว่าสูตรโบราณจริง
เราใช้ข่าแก่นะครับผมเพราะว่าข่าแก่นะกลิ่นมันจะหอมกว่าเราใส่ข่าเพื่อให้มันมีกลิ่นหอมมีมิติขึ้นมาในน้ำอาจาดแล้วก็กลิ่นของข่าเนี่ยมันจะไปช่วยดับต้องเรียกว่ามันบางทีน้ำส้มสายชูเรามันจะมีกลิ่นใครที่ได้เคล็ดลับแล้วต้องไปลองทำขายนะครับ
ๆอืม อื ม โอ้โหละเมียดละไมมากนะครับ
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเมนูค้างคาวเผือกกับอาจาดสับปะรดนะครับรับรองว่าใครเอาไปทำทานทำกินทำขายติดใจกันทั้งประเทศแน่นอน อ่าใช่เลยครับเชฟ
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเชฟเดี๋ยวเรามาแลกกันชิมดีกว่านะ
ได้เลยครับ
ว่ารสชาติจะเป็นยังไง
เรามาแลกกันดีครับเชฟเอาเฉพาะน้ำอาจาดไปนะ
มามาแลกกัน อ๋อโอเคโอเคอื
นะครับ
มเข้ากันมากเลยนะมีความสดชื่นนะเมื่อโดนกับสับปะรดเนี่ยอร่อยนะครับอร่อยจริงๆขออีกคำหนึ่งนะว่าติดใจรสชาติมากเลย
ของเชฟเคนที่ทานนี่นะครับคือแบบว่าตัวทูน่าเนี่ยคือสุกกำลังพอดีแล้วก็
อือหือ
น้ำยำคือบอกว่ามะนาวแบบสดชื่นสดชื่นคือแบบว่าถ้าไม่บอกไม่รู้นะครับเนี่ย
ครับโอ้ยสูตรเด็ด
ว่าเราว่าเราไม่ได้ใช้มะนาวสด
อ๋อ
อยากให้ทุกคนเอาไปลองทำตามกันดูนะครับเพราะว่าอย่างที่เราทำให้ดูเนี่ยมันง่ายมากๆเลยนะครับ
ถ้าสนใจเมนูอื่นๆนะครับก็อย่าลืมติดตาม TastyThursday นะครับทุกวันพฤหัสสุดท้ายของเดือนนะฮะถ้าท่านพลาดท่านจะไม่ได้เมนูดีๆเด็ดๆเลยครับผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ